ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำการทำหัวเว็บให้เป็นแบบสไลด์หรือแบบเปลี่ยนหัวเว็บไปเรื่อยๆนะครับซึ่งปกติเราจะออกแบบหัวเว็บใน Canva มาแบบนี้เห็นไหมครับหลายๆอันแบบที่ผมเป็นตัวอย่างแบบนี้นะครับ แบบหลายๆอันแบบนี้ นะครับแล้วพอเราเอามาใส่บางทีเราใส่เป็นรูปภาพเป็นไฟล์กิฟ เราก็ได้แค่อันเดียวนะครับแต่ถ้าเราทำหลายๆอันเอาไว้เช่นหัวเว็บประกาศผลงานอะไรพวกนี้ที่เราทำเอาไว้แล้วเราอยากจะ เอามาใส่เป็นหน้าเว็บอันแรกตรงนี้นะครับเพื่อให้คนเข้าเว็บเรามาแล้วมีการเปลี่ยนแปลง เราทำได้ยังไงนะครับซึ่งมันสามารถทำได้หลายโปรแกรม นะครับแต่นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดคือการใช้ตัวของโปรแกรม Canva นะครับเราทำมาเลยนะครับเราจะเอากี่หน้าทำตั้งไว้เลยแบบนี้ จะเอากี่หน้านะครับ สมมุติของผมผมเอาแปดสไลด์นะครับแปดสไลด์ผมก็ออกแบบมาแล้วผมกดแชร์นะครับ ดาวน์โหลด แต่ในส่วนของดาวน์โหลดเนี่ยนะครับให้เราเปลี่ยนนะครับเป็นไฟล์ GIF เจ ไอ เอฟ นะครับเป็นไฟล์ GIF เจ ไอ เอฟ แบบนี้ แล้วก็เลือกทุกหน้าที่เราออกแบบหรือเอาบางหน้าก็ได้นะครับเช่นผมบอกว่า อ่าผมไม่เอา หน้าเจ็ดกับหน้าแปดผมก็ติ๊กออกแล้วกดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วกดคำว่าดาวน์โหลด แล้วรอโปรแกรมเขาทำการดาวน์โหลดนะครับเป็นไฟล์ GIF ให้เรา นะครับเขาจะรวมมาให้เราเลยนะครับอันนี้เขาจะรวมมาให้เราเลยถ้าเป็นไฟล์ GIF นะครับถ้าเรามีหลายหน้าเนี้ยเขาก็จะรวมมาให้เลย นะครับเป็นหนึ่ง GIF อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง นะครับตอนนี้เขากำลังดาวน์โหลดอยู่ นะครับพอเขาดาวน์โหลด ทำการนั้นเสร็จนะครับเขาจะเด้งถามว่าต้องการจะให้เซฟไว้ที่ไหนนะครับผมขออนุญาตเอาไว้เดสก์ท็อปแล้วกัน แล้วก็ทำการกดเซฟลงไป นะครับ เมื่อเซฟเสร็จนะครับให้เรามาดูของผมอยู่เดสก์ท็อปใช่ไหมครับอยู่เดสก์ท็อปเห็นไหมครับเขาก็จะได้ที่เป็นไฟล์นามสกุล GIF มาถ้าเราดับเบิลคลิกดูนะครับ เห็นไหมตอนนี้เขาเป็นรูปเดียวแล้วรูปก็จะเปลี่ยนไปตามสไลด์ของเรา นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูว่าถ้าเราเอาไปใส่ ในส่วนของ Google Site จะเป็นยังไงนะครับ ทำเหมือนกันเลยไปที่รูปภาพนะครับกดอัปโหลด อ่าผมไปเดสก์ท็อป นี่ไฟล์ GIF ของเรากด Open เข้ามา เห็นไหมครับอย่าลืมกดตรงรูป ตรงนี้นะครับปึ๊บนี่แค่นี้นะครับถ้าเราไปกด Preview ดู ปึ๊บ หัวเว็บของเรานะครับเขาก็จะ มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับเปลี่ยนแปลงไป อ่ะ refresh นิดนึง โหลดใหม่ ปึ๊บ รอรีโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ของเราเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับหัวหัวเว็บแบบเมื่อกี้เห็นไหมครับ หัวเว็บได้ทำการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว นี่นะครับเห็นไหม นี่เขาก็จะเปลี่ยนอันไปในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการใส่สไลด์ให้กับหัวเว็บแบบง่ายนะครับ แต่เขาก็จะเปลี่ยนแบบชึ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 บไปเลยเหมือนคัดเปลี่ยนคัดเปลี่ยน นะครับ ตามแอนิเมชัน ของแต่ละอันที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ก็ยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์คลิปกันด้วยและกดติดตามช่องใน YouTube กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ